สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oh mylife by Sairung นะคะ วันนี้นะคะมีข่าวอัปเดตของประกันสังคมค่ะ ผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ บางท่านก็ได้รับเงินเยียวยาแล้วนะคะ บางท่านก็ยังไม่ได้รับเงินเนาะสำหรับใครนะคะที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ถูกพักงาน โดยทางรัฐบาลสั่งให้หยุดเนื่องจากปัญหาไวรัสโควิดนะคะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตค่ะลูกจ้างหลายคนนะคะสงสัยว่าเมื่อไรจะได้เงินจากประกันสังคมสักทีนะคะว่างงานมาก็นานแล้วนะคะนางพิสมัยนิธิไพบูลย์หัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักงานประกันสังคมในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมชี้แจงว่าตอนนี้นะคะนายจ้างได้เข้ามาส่งหนังสือรับรองลูกจ้างเป็นจำนวนมากหลังจากที่ได้ติดตามนายจ้างนะคะเมื่อนายจ้างได้รับรองการทำงานของลูกจ้างแล้วก็จะเริ่มเข้าหมวดวินิจฉัยซึ่งเจ้าหน้าที่ของเรานะคะจะทำงานกันทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะเพื่อจะได้จ่ายเงินให้กับผู้ที่เดือดร้อนจริงๆนะคะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเข้ามานะคะวันนี้ก็คัดมาเป็นบางส่วนนะคะเดี๋ยวไปฟังคำถามกันนะคะว่ามีอะไรบ้างคำถามเข้ามาว่ายื่นเรื่องเข้ามาแล้วจะได้รับเงินเมื่อไรนะคะก็ทางประกันสังคมนะคะได้เร่งวินิจฉัยให้แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะมีผู้ประกันตนนะคะ 180,000 คนได้รับ SMS แล้วนะคะก็ทางประกันสังคมจะได้โอนเงินเข้าบัญชีอีกงวดวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมาถ้าหากว่าลูกจ้างคนไหนนะได้รับ SMS แล้วแต่ยังไม่มีเงินเข้าบัญชีก็อาจจะเป็นไปได้2กรณีคือเลขบัญชีที่ให้ไว้ไม่ถูกต้องนะคะหรือเลขบัญชีถูกปิดไปแล้วหรือ ไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีทำให้บัญชีถูกปิดไปแบบนี้ให้รีบแจ้งทางประกันสังคมโดยด่วนนะคะมีคำถามที่ว่าอยู่บริษัทเดียวกันทำไมบางคนได้รับเงินแล้วบางคนยังไม่ได้รับเงินเลยล่ะจะทำอย่างไรนะคะลูกจ้างในกิจการในบริษัทเดียวกันอาจจะขอยื่นเงินชดเชยคนละพื้นที่นะคะบางพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดบางพื้นที่อยู่ในกรุงเทพนะคะการทำงานของแต่ละพื้นที่แตกต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องรอนิดนึงนะคะตอนนี้ประกันสังคมก็ทำงานกันอย่างหนักเลยนะคะหากมีใครนะคะสงสัยหรือมีข้อมูลอะไรนะคะให้เม้นไว้ด้านล่างนะคะเดี๋ยวจะตามข่าวประกันสังคมนะคะว่าตอนนี้จ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ไปถึงไหนแล้วนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้สวัสดีค่ะ